3 2 1 action ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่น Minecraft นะครับวันนี้เรามาทำการสอนการติดตั้ง Minecraft Powered by MN Thailand นะครับ ไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับหน้าจอ Desktop นะครับ โดยการติดตั้งนะครับมันจะง่ายมากนะครับเหมือนกับ Minecraft SKV นะครับ แต่นี้ด้วยความที่ว่าผมทำเองนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีให้เลือกแบบ 1.8.1 อะไรแบบนี้เป็นแบบการอะไรอะแตกไฟล์ exe ออกมาเลยนะครับ โดยการติดตั้งนะจะแสนง่ายมากนะครับ ไม่ใช่แบบ WinRAR ถ้าแบบ WinRAR บางคนก็อาจจะไม่รู้แบบ เฮ้ย มันติดตั้งไงอ่ะ บางทีผมเคยทำเป็นไฟล์ WinRAR ไหมมันจะมีคนบ่นประมาณว่า เฮ้ยพี่ผมติดตั้งไม่เป็นอ่ะทำยังไงอ่ะพี่กดแบบแตกไฟล์มาพี่ผมจะไปไว้ไหนอ่ะพี่อะไรไปอะไรคือเปอร์เซ็นต์ app data อ่ะพี่ไปพิมพ์ตรงไหนอ่ะพี่ผมทำไม่เป็นอ่ะผมเพิ่งอยู่แค่ป.3 ป.2 ก็อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจก Minecraft 1.8.1 1.8.2 และ 1.8.3 พร้อมกันในไฟล์เดียวนะครับ ก็ต้องมัน <laughs> ก็ต้องแบบประมาณว่ายังไงอ่ะพูดไงดีครับ พูดประมาณว่ายังไงดีอ่ะ มันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันมี Minecraft SP ไปให้ด้วยนะครับ ในการเล่น 1.8.1 1.8.2 และ 1.8.3 นะครับ เป็นไฟล์ประมาณว่าคุณไม่ต้องไป Download อะไรเพิ่มนะครับ คุณติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณสามารถเข้าเกมได้เลยโดยทันทีนะครับ แล้วมันจะมีโปรไฟล์เลือกด้วย 1.8.1 1.8.1 Optifine นะครับ 1.8.2 และ 1.8.3 นะครับ 1.8.1 ยัน 1.8.3 นะครับ พูดง่ายๆนะ ไฟล์ก็ประมาณขนาด ถ้าคุณ Download ไปถึงบนคอมคุณก็ 152 MB นะครับ ครับ 152 MB เนี่ยครับ ก็มาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ การติดตั้งนะครับ ง่ายมากนะครับ กดมาเลยครับ มันจะมีการให้ขึ้นว่าอะไร user account นะครับ run as admin นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับเดี๋ยวขอตั้งตรงนี้นะครับ Minecraft Power by MN Thailand Install นะครับ Minecraft Power by MN Thailand นี่จะทำการติดตั้ง Process App Data ครับโดย MN Thailand นะครับ โดย MagNum TH นะครับ คือตัวผมนะครับ MN Thailand นะครับ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 18 เมษายนนะครับ 2โมงตอน 2 โมงนะครับ ถ้าไม่ต้องการติดตั้ง Minecraft Power by MN Thailand คลิก Exit now นะครับ คลิก Exit นะครับ ตอนนี้เลยครับ ถ้าต้องการติดตั้งคุณคลิก Next นะครับ ตัวเกมนี้ประกอบไปด้วยนะครับ Minecraft 1.8.1 นะครับ Minecraft 1.8.1 Optifine นะครับ Minecraft 1.8.2 และ 1.8.3 นะแต่การติดตั้งจะเป็นการติดตั้งแบบรวมนะครับ ไม่มี mod อื่นนอกจากนี้ 100% นะก็คือมี mod Optifine ตัวเดียวนะที่ทำการติดตั้งไปให้นะครับ minimap เอยอะไรเอยผมไม่ได้ใช้ครับ ผมก็เลยไม่ติดตั้งเอาไปให้ในตัวนี้นะครับ จะมีการให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เว็บไซต์ไม่ใช่ดิ facebook.com นะครับ /nam magnum num นะครับและ mn Thailand cast gaming นะครับ แล้วก็ youtube.com/wwmg007 นะครับ ที่ทำการอัปโหลดคลิปนี้เข้าไปนะครับ กด next ไปเลยนะครับ จะมีการให้ยืนยันนะว่าอะไรถ้าจะเอาตัวเกมนี้ไปแจกนะครับ ขอเลยนะครับ เอาลิงก์ YouTube ไปหรือว่าเอาลิงก์ ลิงก์อะไร ADFL ของผมไปนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ ยอมรับนะครับ ต่อไปจะดีมากคือกรุณายอมรับเถอะ ถ้าไม่ใช่แบบคุณไป re-upload แล้วเอาไปไว้ในเว็บไซต์ตัวเองผมจะไม่ค่อยชอบนะว่าผมจะแบบ อยากได้กำไรอ่ะแบบมีคนกดเข้ามาแล้วได้กำไรครับ ประมาณนั้นนะครับ กด next นะครับไม่ใช่การติดตั้งที่นี่นะครับกรุณาอย่าเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและเงินทองของคุณเองนะครับ การติดตั้งนะครับจะเป็นมีขนาดทั้งหมด 178 MB นะว่าผมทำการบีบอัดไฟล์ exe ในขนาดที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อใครที่เน็ตมันอืดนะครับ ถ้าเน็ตที่อืดที่สุดก็จะโหลดประมาณ 155 วินาทีนะครับ หรือประมาณ 5 นาทีโดยเฉลี่ยนะครับในการ Download ไฟล์เสร็จนะครับ โอ้พูดไปช็อตๆเลยนะครับ กด next นะครับ กด next หนึ่งทีนะครับเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ห้ามเปลี่ยนคำแนะนำนะครับ อย่าเปลี่ยนจุด อย่าเปลี่ยนจะดีที่สุดนะครับก็คืออย่าเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมตั้งไว้แล้วนะเป็น app data นะครับคือกดติดตั้งเป็นเล็กๆๆๆไปได้เลยนะครับ ไม่มีใบดูแน่นอนนะครับ แน่นอน1,000,000%นะครับ ก็ ตามนั้นนะครับ กด next ไปหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือ ไม่มีไฟล์นะครับ ไม่มีโฟลเดอร์ ไม่มีโฟลเดอร์ปลายทางครับ มันคือถามประมาณว่าไม่เฮ้ยไม่มีโฟลเดอร์ปลายทางอ่ะ จะต้องการให้สร้างโฟลเดอร์ปลายทางขึ้นมาไหมคุณกด yes นะครับ เพื่อทำการไปต่อนะครับ นี่นะครับ แน่ใจที่จะทำการลงนะครับ พร้อมที่ติดตั้ง Minecraft Powered by นะครับ Minecraft Powered by ติดตั้งไปที่ Drive C User อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะกด start เพื่อทำการไปต่อนะครับ มันก็ทำการติดตั้งนะครับ มันจะเร็วมากนะว่าเป็นการบีบอัดไฟล์ที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับ นะครับ มันจะเป็นการ แตกไฟล์เสียงเอยอะไรเอยนะครับ ลงมาที่คอมของคุณนะ คุณจะแบบเอาพูดง่ายๆว่าคุณเอาเก็บแค่ตัว EXE เนี้ยไปติดตั้งคอมทุกเครื่องได้หมดนะครับ ทั่วโลกนะครับ บอกไว้เลยนะครับ <laughs> แต่ข้อเสียคือ ต่างชาติอาจจะติดตั้งแล้วแบบ แม่งพิมพ์ภาษาเหี้ยอะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออกคือมันเป็นภาษาไทยครับ ผมเข้าใจครับ <laughs> ไม่ได้มีแบบทำ patch ภาษาอังกฤษออกมานะครับ ก็ทำการตั้งเสร็จนะครับเห็นไหมครับ 1.8.1 1.8.2 และ 1.8.3 นะครับ เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับเสร็จแล้วนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ Minecraft Powered by MN Thailand นะครับทำการ install เรียบร้อยนะครับนี่ก็ทิ้งลิงก์ไว้2อย่างนะครับกดเข้าไปติดตามให้ผมด้วยนะครับ ได้ทำการติดตั้ง Minecraft Powered by เรียบร้อยแล้วนะครับ exit นะครับ exit 1ทีนะครับมันจะมีไฟล์2ไฟล์นะครับทำการเด้งมาที่หน้าจอเดสก์ท็อปของคุณนะครับ คือมันจะเป็นไฟล์ shortcut นั่นเองนะครับโดยไฟล์ shortcut นี้จะเป็นการที่ง่ายที่สุดเลยคุณไม่ต้องไปนั่ง shortcut มาจาก percent data อะไรทั้งสิ้นนะครับ คือเราได้ทำการ แยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ Minecraft SP นะครับสำหรับคนที่ไม่มี ID แท้นะครับ และมี ID แท้เข้าที่นี่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เมื่อคุณกดเข้ามาเนี่ยอ่ะเข้า Minecraft SP ดีกว่านะ Minecraft SP นะมาจาก ทาง dl-minecraft.net นะครับ ไปสามารถ Download ได้นะครับ แต่ไฟล์นี้จะมีการปล่อยให้ที่ MediaFire นะครับ และแต่ตอนเข้าลิงก์ก็เป็น ADFL นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ ขอเงินนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ตัวผมนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ กดลากมาก่อนโอเค ให้ใส่ไปเลยครับอย่างเช่นผมต้องการเอา user เอาชื่อนี้นะครับผมก็ใส่นะ password อะไรก็ได้ครับ fuck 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 นะครับกด login ไปเลยนะครับ login เสร็จปุ๊บนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ โดยการที่ว่าเนี่ยคุณจะไม่สามารถเลือกตรงนี้ได้ใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ ถ้ามันมีปัญหาแบบนี้นะผมก็ไม่ทราบนะว่ามันมีปัญหาไปได้ยังไงนะว่าผมทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับให้กด new profile นะครับแล้วก็มา select เอานะ 1.8 1.8.3 1.8.2 และ 1.8.1 และ 1.8.1 Optifine HD UC 7 นะครับ คือให้กดเลือกเอาเองครับพูดง่ายๆนะครับอย่างเช่นว่าอ่ะสมมติว่าคุณต้องการเล่น 1.8.1 คุณก็กด edit profile ไปเลยนะครับก็ Optifine อะไรแบบนี้นะแล้วก็ set profile แล้วกด play ไปเลยนะครับแล้วมันจะมีเลยคือ profile edit อ่ะมันตามจริงอ่ะผมทำการแก้ไขไว้แล้วนะ อ้าว ไฟล์ไม่มีการแก้ไข ก็แล้วแต่นะครับว่ามันตามจริงผมแก้ไขเหลือแค่บรรทัด ผมแก้ไขเอาส่วนนี้ออกอย่างเดียวนะครับคือมันจะเป็นไฟล์ประมาณนี้นะครับ คือเนี่ยคือตามจริง profile name จะเป็นแบบนี้นะครับคือแก้ไขแล้วจะเป็นแบบเนี้ยนะครับก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่เกี่ยวนะครับ ปิดไปให้หมดนะครับ กรึบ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 โอเค นะครับแล้วจะถ้าต้องการ uninstall ออกนะครับก็ uninstall ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับกด double 2ทีนะกด yes ไป1ทีนะครับ นี่ครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับจะทำการลบ Minecraft Powered by MN Thailand จากฮาร์ดดิสก์ของคุณกดโอเคเพื่อการต่อนะครับโอเคนะมันจะทำการลบการลงทั้งหมดนะครับ Power by เรียบร้อยนะครับกดโอเคไป1ทีนะครับมันจะหายไปเลยนะครับเห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆครับการติดตั้ง Minecraft Powered by MN Thailand นะครับเป็นสิ่งที่ง่ายมากนะครับเหมือน Minecraft SKV ทุกอย่างนะครับแต่โดยที่ว่าเราได้ไปขอตัวทำโปรแกรมของทาง Minecraft SKV มาก็ต้องขอบคุณ Minecraft SKV มาที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับขอจบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ bye <laughs> ง่ายดีไหมล่ะครับง่ายจะตายนะครับ bye ครับลืมบอกไปนะลืมบอกไปข้อหนึ่งนะสำหรับใครที่ Download นะครับ Smile Club V2 นะครับ 1.8.1 V2 นะครับ V2 คืออะไรนะครับคือตัวเวอร์ชันแรกนะมันติดตั้งไปแล้วมันจะขึ้น error นะครับผมก็ไม่ทราบเพราะอะไรนะครับแล้วก็มาทำการเป็น V2 แล้วมันก็ติดตั้งได้ทุกเครื่องนะไม่มีการ error นะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับกับ V1 นะครับ V1 ได้ลบไปแล้วนะครับ V2 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปล่อยไปแล้วตอนนี้มีคน Download ยอดการ Download มากถึง มีคน Download ไปมากถึงนะครับ 66 ครั้งการ Download นะครับ นี่คือ Minecraft ของ Minecraft Server นะครับ อันนี้คือไอตัวที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย เนี่ยครับ Minecraft Power by MN Thailand เนี่ยผมกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ มันเลยแบบไม่เปลืองเวลากับการถ่ายไม่เปลืองเวลาในส่วนอื่นเนี่ยมันสบายกว่านะครับ ก็โอเคนะครับตามนั้นนะครับ ใครที่ต้องการ Download ก็ไม่ใช่ดิใครที่ต้องการเอาไปเผยแพร่นะครับกรุณาเอา copy link ADFL ของผมไปนะครับ ไม่ใช่ดิ ADFL ถูกแล้วนะครับ ไอตัวลิงก์ Bitly อ่ะนะครับของโฆษณาก็ต้องเอาลิงก์นี้ไปแจกด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ แค่เงินจาก YouTube ก็ได้แค่ 2-3 พันก็ นะครับ <laughs> คือ Fullscreen มันเอาไปเท่าไหร่อ่ะ 75% ผมได้มา 25% อะไรประมาณนั้นก็ต้องทนอดอยากไปนะครับก็ตอนนี้เงินก็นั่งควักเงินกระเป๋าตังค์ตัวเองฉีกแหกเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่กด Download ไปแล้วก็ใครที่ต้องการเอาไปแจกอ่ะเอาไปแจกและเผยแพร่ตัวเกมนี้นะคุณนะเอาลิงก์ ADFL ไปแจกนะครับ ไปโพสอะไรแบบเนี้ยมีแจกไหมครับ 1.8.1 กรุณาเอาลิงก์ ADFL ไปแจกนะครับ คือ WinRAR ผมไม่ทำแล้วไง ผมขี้เกียจทำเป็นไฟล์ WinRAR นะว่าไฟล์ WinRAR มันจะแบบแต่ไฟล์สมมติก็บีบอัดเป็นของคุณเองได้ถูกไหมล่ะ อันนี้ผมทำเป็นไฟล์ exe ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งกด next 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 ได้เลยนะครับ โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพื่อนี้นะครับไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนท่านได้ดูนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่part หน้าสวัสดีสำหรับ ลิ้นพันหมดแล้วครับขอโทษครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับพูดมากี่ทีแล้ววะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับบาย ง่ายเลยนะครับ